ยุ้ยหงพาเพื่อนๆมาชมรถขายผลไม้สดพร้อมทานของยุ้ยหงครับ มื้อนี้ก็หลากหลายอยู่เนาะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ สับปะรดแตงโม มันแก้วมะละกอ ฝรั่งแช่บ๊วย มะเขือเทศ แอปเปิ้ล หลักๆก็ จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆเนาะครับเนาะที่รับชมคลิปดีๆของยุ้ยหงเนาะครับเนาะ จังไดแล้วก็อย่าลืมครับเพื่อนๆครับ ฝากเติมกำลังใจให้กับยุ้ยหงแน่เนาะครับเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อนครับ ช่วงนี้ก็ยากอยู่ครับเพื่อนครับ บ่ค่อยมีเวลาเลยเนาะครับเนาะ ก็ ยากนำการ ทำผลไม้นี่แหละครับเพื่อนครับ แก้วขมิ้นเหลืองๆนะครับเนาะ แอปเปิลฟูจิกรอบๆหวานๆ มะเขือเทศ ฝรั่งแช่บ๊วยเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดด้วยน้ำปรุงรสแช่บ๊วยยุ้ยหงเนาะครับเนาะ ถามไถ่กันเข้ามาเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณออเดอร์หลายๆออเดอร์ครับ สำหรับน้ำปรุงรสแช่บ๊วยยุ้ยหงเนาะครับเนาะ บ่ว่าเพื่อนๆอยากจะได้น้ำปรุงรสไปเฮ็ดฝรั่งบ๊วยมะม่วงบ๊วยพุทราบ๊วยเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับเพื่อนครับสอบถามกันเข้ามาได้เนาะครับเนาะ หรือเพื่อนๆอยากจะได้ผงบ๊วยเนาะครับเนาะ ผงบ๊วยเอาไปทำพริกเกลือบ๊วยเนาะครับเนาะ ก็สอบถามกันเข้ามาครับบ่ว่าสิเป็นผงบ๊วยบ่ว่าสิเป็นกลิ่นบ๊วยเนาะครับเนาะ ยุ้ยหงก็ มีให้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากได้เนาะครับเนาะ มะละกอฮอลแลนด์นะครับเนาะหวานๆมีหลายๆคนเนาะครับเนาะถามกันเข้ามาครับเพื่อนๆถามกันเข้ามา ในการเลือกผลไม้มาขายอย่างเงี้ยเนาะครับเนาะใส่พันธุ์อย่างแน่แตงโมพันธุ์อะไรมะละกอพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะครับเนาะ ส่วนมากก็ มะละกอนี่ก็จะใส่ฮอลแลนด์ครับเพื่อนๆครับช่วงนี้ก็มีแต่ฮอลแลนด์แหละครับมะละกอสุกเนาะครับเนาะ ตั้งแต่สมัยก่อนนั่นก็จะเป็นแขกดำแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเนาะครับเนาะ ซุมื้อนี้มีตั้งแต่ ฮอลแลนด์เลดี้นะครับเนาะ ที่เห็นกันเยอะๆก็จะเป็นฮอลแลนด์ครับเพื่อนครับ มะละกอฮอลแลนด์เนาะครับเนาะ ลักษณะก็จะเป็นเดี๋ยวอยู่หงจะพาไปเบิ่งครับเพื่อนครับ ลักษณะมะละกอเนาะครับเนาะประมาณนี้ครับเพื่อนครับ กิโลนึงนี่ก็ประมาณ มีหลายราคาเนาะครับเนาะมีหลายเบอร์ อันนี้กิโลละ25 บาทครับเพื่อนๆครับ เนื้อของเขานี่จะแน่นครับบ่เละเนาะครับเนาะ เนื้อไม่เละ อยู่ของพาได้ออกจากถุงครับก็จะบ่มไว้ก่อนปอกมืออื่นนี่พอดีครับนี่เนื้อแดงๆเลยเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็ได้เวลาออกแล้วครับเพื่อนครับ 17 นาฬิกาเนาะครับเนาะ ยุ้ยหงก็ ไปฮอดหม่องขายก็ประมาณ 17 นาฬิกากว่าๆเนาะครับเนาะ5 โมงแลงล่ะครับเพื่อนครับ ก็จะขายไป จนถึง 20.30 เนาะครับเนาะประมาณ2 ทุ่มครึ่งครับ มื้อใดเงียบแน่ก็3 ทุ่มพุ่นละครับ ก็ขายประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะครับเนาะ 5 6 1 2 ประมาณ 4 ชั่วโมง ประมาณ 4 ชั่วโมงเนาะครับเนาะ มื้อใดขายดีก็ประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะครับเนาะ2 ชั่วโมงกว่าๆนี่ก็หมดแล้วครับเพื่อนครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมครับ ขอบคุณกำลังใจเนาะครับเนาะ มีเวลาเดี๋ยวยุ้ยหงไปเติมกำลังใจให้กับเพื่อนๆเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ยากๆแน่ ก็จังใดก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆเนาะครับเนาะ ไปครับเพื่อนครับ คลิปนี้ยุ้ยหงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ